สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเจาะท้องกับ เพื่อนๆนะครับ เวลาอยากจะเปลี่ยนล้ออย่างเงี้ยนะครับ เจาะท้องยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ เคยทำไปให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะครับจะมารวมทั้ง2วิธีเลยเนาะทั้งเจาะท้องด้วยเจ้าหัวแร้ง นะครับเนี่ย เจ้าหัวแร้งปืนแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เจาะด้วยการใช้สว่านนะครับ เนี่ยใช้สว่านเจาะนะครับ แล้วก็ตาบใส่น็อตเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาทำทั้ง2วิธีให้ดูในคลิปเดียวกันไปเลยนะครับ
Oh no!
เริ่มจากวิธีแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลา เจ้ารถที่ผมจะใช้สาธิตในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้ารถของ Majorette นี่นะครับ คันนี้ นะมีหมุดหน้าหมุดเดียวนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเจาะให้ดูเริ่มจาก เจาะท้องด้วยหัวแรงก่อนนะครับ หัวแรงนะครับ แนะนำเป็นประมาณ130 วัตต์นะครับ หรือว่าถ้าวัตต์สูงกว่านี้ได้ยิ่งดีเนาะมันจะได้ร้อนๆนะครับ เจาะแล้วมันจะได้หลุดง่ายๆจับนะครับจิ้มหัวแรงลงไปนะครับเล็งให้มันร้อน แล้วก็ค่อยๆนะครับ เอามือโยก หลุดแล้วเห็นไหม แค่นี้เองนะครับ ของ Majorette นะเป็นอะไรที่เจาะง่ายมากนะครับเพราะพื้นท้องมันไม่ได้หนามากเนาะ นะครับ และที่เหลือก็แค่แกะ เจ้าเนี่ยพวกเนี้ยออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อซะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนล้อแล้วละกันนะครับ ก็ประกอบลวดสปริงล็อกกลับมันลงไปอึ๊บ นี่ครับผมแค่นี้ นะ แล้วก็ เอาใส่กลับเข้าไปในตัวรถ วิธีใส่กลับนะครับ ก็คือคว้านจมูกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ใช้ กรรไกรนะครับเนี่ยคว้านนะครับทิ่มเข้าไปในรูตรงเนี้ย เนี่ยคว้านนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะแล้วก็ลองไปทาบดูนะครับ กับเจ้าตัวรถ นะครับ ถ้าคิดว่าใกล้เคียงนะ กดลงไปเลย นี่แค่นี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะแน่นอยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Oh no!
นี่นะครับวิธีที่2ก็คือ ใช้เจ้าสว่านนะครับ นี่นะครับ ใช้สว่านนะ เจาะท้องนะครับ เจาะท้องลงไปก่อนเลย ใช้ดอกที่คว้านนะครับ เจาะลงไปก่อน นี่นะครับหลุดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้เจ้าดอกเล็กนะครับ ดอกสว่านดอกเล็กเนี่ย นะครับ นำร่องเข้าไปนะครับ นำร่องตาบเกลียวลงไปเนี่ย เจาะนำร่องลงไปนะครับ เจาะนำร่องลงไปเนาะระวังทะลุฝากระโปรงด้วยนะครับ นี่นะครับเมื่อเจาะรูนำร่องลงไปได้ประมาณนี้แล้วนะครับไม่ทะลุฝากระโปรงเนาะ นะครับก็ ใช้เจ้าดอกตาร์ฟนะครับเนี่ยที่เรามีอยู่นะครับตาร์ฟเกลียวลงไปนะ ตาร์ฟเกลียวน็อตลงไปนะครับ นี่นะครับก็ใช้ดอกตาร์ฟนะครับตาร์ฟอัดลงไปแบบนี้นะครับปื๊ด แล้วก็ขายขี้ออกมานะครับ ซ้ำสัก2รอบ3รอบนะครับอย่าฝืนตะบี้ตะบันอัดเข้าไปทีเดียวเนาะเดี๋ยวดอกตาร์ฟหักนะครับ อันนี้ผมก็ โอเคแล้วนะครับคิดว่าตาร์ฟเข้าไปได้ลึกพอสมควรแล้วเนาะ ก็พอนะครับ นี่นะครับแล้วก็ใช้น็อตนะครับ ตัวน้อยๆนะครับ นี่เป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับแล้วก็เป็นหัวไขควงแฉกมีแหวนในตัวนะครับ หยิบออกมา1ตัว นะครับเตรียมไขเข้าไป นะครับในชุดที่เราตาบเนาะเดี๋ยวลอง นี่นะครับเห็นไหมไขเข้าไปสบายเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเราเจาะได้ไม่ลึกนะครับตาไปไม่ลึกเนาะก็ใช้การตัดน็อตเอานะครับ ใช้ครีมปากนกแก้วเนี่ยนะครับตัดน็อตเอา ปึ๊บ อึ๊บ นี่ครับผม จับไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวน็อตบินหายไปนะครับก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับสั้นๆ แล้วก็ลองไขเข้าไปดูใหม่นะครับว่ามิดเกลียวที่เรา ตาบลงไปหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บ โอเคนะครับมิดเกลียวแล้วเนาะประมาณนี้นะครับก็เอาพื้นท้องนะครับที่เราเปลี่ยนล้อเสร็จแล้วนะใส่เข้าไป นะครับปึ๊บ แล้วก็ไขน็อตปิด ชืบนี่ครับผม แค่นี้เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำวิธีการเจาะท้องนะครับทั้ง2แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหัวแร้งซึ่งหัวแร้งเนี่ยหาซื้อได้ ในโลตัสก็มีขายนะครับขอเป็นวัตต์สูงๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับส่วนเจ้าชุดเจาะท้องแบบเนี้ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ซื้อที่พี่นิวเลยนะครับมีมาให้ครบๆนะครับทั้งตัวจับตัวน็อต แล้วก็ดอกตาบดอกสว่านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านพี่นิวเอาไว้ละกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะทำอยากจะได้ชุดเจาะท้องตาบเกลียวนะก็ติดต่อไปที่พี่นิวได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ